มะละกอที่บ้านแม่ลานิยมนนทบุรีนะนี่ถ่ายวันที่17ตุลาคม2564ต้นนี้สูงประมาณ1เมตรนะออกลูกนี่เป็น10แล้วออกดอ,อกบานเลยนี่มะนาวแป้นพิกจิตออกลูกหลายลูกแล้ววันนี้ตัดกิ่งตอน พลังกิมจูมานะเอามาปลูกสูงประมาณเมตรครึ่งต้นตัวหัวแม่โป้งนะนี่มะละกอต้นเนี้ยสองต้นแรกเนี่ยสองต้นเนี้ยลูกเป็นร้อยนะวันที่วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่นี่มาก่อนนี่นี่ดูมันออกนี่นี่ฉีดจุลินทรีย์ถองเคราะแสงกับจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวให้มันนะนี่ดูกำลังออกนี่นี่ต้นนี้ปลูกกลางโคกเลย ปลูกกลางโคกเลยต้นนี้ตอนนี้มันขึ้นเองไงข้างต้นพริกต้นนี้แขกดำข้างสารพุูมนะนี่ออกลูกเป็นสิบเลยเก็บไปกินแล้วสองลูกต้นนี้อยู่ใต้ต้นกอไผ่กำลังออกดอกนะจี่จิงเพาะมันไว้จะขุดไปปลูกที่อื่นหรอกมันออกดอกแล้วเลยเอามันเลย นี่มาขึ้นเองนะกำลังขึ้นนี่ตรงที่ปลูกแตงกว่าตอนนี้กำลังงามต้นนี้กับต้นนี้ปลูกพร้อมกันนะต้นนู้นออกลูกแล้วต้นนี้ต้นกระติดต้นนี้ก็เป็นสิบแล้วนะหนุนด้านนู้นแล้วนะ่ด้านนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้นนี้สิบกว่าลูกนะยกำลังออก นี่ดูออกอีกบานเลยต้นนี้มันอยู่ใต้ต้นสะเดานะมันได้รับแดดน้อยต้นนี้ก็โคนเน่าเหมือนกันกำลังงามเลยเนี่ยสามต้นเนีปลูกพร้อมกันต้นนี้สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยติดแล้วสามลูกโคนมันเน่าแล้วเนี่ย เนี่ยโคนมันเน่านะความจะโตได้ต้นนี้จะได้กินต้นแรกมีเยอะเลยต้นนี้ประมาณสามสิบลูกนะต้นนี้ก็กำลังออกนะนี่ปลุกใหม่ทำท่าจะตายเริ่มงามแล้วเนี่ต้นนี้ก็นนโคนเน่านะแต่กำลังงามแนละ้ว มันงไม่ใช่ปลูกง่ายๆนะมะโค นี่แขกดำกำลังออกเลยอยู่ใต้ต้นเสหมวอากันข้างๆสะเวามันกำลังพุ่งไปหาแดดแล้วหัวสองหัวสอง